สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ตะวันแดงมหาชนนะครับวันนี้เรามีคอนเสิร์ตอะไรครับ
ลำใยไหทองคำเต็มวงค่ะ ความสนุกสนานนะคะจะมันขนาดไหนสนุกสนานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปกันเลยไป
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้ก็ส่วนน้องไปนั่ง
NZ Chat นะฮะ สำหรับแอปนี้ คนโสดคนอยากมีเพื่อนใหม่ โหลดแอปนี้ได้เลยนะครับ หาดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะฮะแล้วก็ App Store นะครับโหลดได้ฟรีนะฮะสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ที่สำคัญคือโหลดเสร็จแล้ว เขย่าหาเพื่อนได้เลยฮะ รวมระยะทางใกล้เคียงถึง 10 กิโลเมตรครับสำหรับแอปนี้ เข้าไปใน Play Store แล้วโหลดกันได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อแอปว่า NZChat นะครับ ใครที่ไม่มีเพื่อนมาเที่ยวตะวันแดงอยากได้เพื่อนใหม่โหลดแอปนี้มาได้เลยครับ
ไอ้เขาน้องกักสิบอกบอกไอ้สิไปแต่ว่าน้องขอสแตนบาย คนทำต้องแน่เวลาคิดจึงในก็ให้บอกมาบางยิ่งบางหินมันดาหัวว่าที่มันลาลาเอาเวียนมาวนก็หยอกแต่บอกบอกความสึกจังได้บ่ยอมมันความในใจก็สิได้เจ้าเคย มาสองมา บอกไปยอมแต่ก็เกิด เดินมาแล้วจากใจดำเอาอยากให้ไอ้มันละตักให้น้องแน่ น้องนี่โอ้ย นี่ใส่ ที่ไอ้ใส่รถนะตรงนี้ก็จะดีอยากให้ไอ้ใส่คนเดียว โมเชีย อยากรอมันหา มายามนานเลย จุ๊บกี่ทาง ตามกัน อ่อนเนียนกับนึกขึ้นจุ๊บเรือสิ เอาได้แต่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา อ่อนเสือ อย่าบอกแน่เด้อยามเธอมีแรง บัดนี้แย่ละแกเรา ผมยาวสีขาว วันเรียวแรง ไม่รู้โอ้ยนางพัดวีเอาใจ เป็นมาทีแต่แค่ข้าพวก เรายังเอา ไม่ได้ ว่าพี่พอหยุดลงตามเอาป่าป่านุ่ม เขาจังเขาชี ใจเธอลาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง
และก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำเต็มวงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกสุดมันขนาดไหน และครั้งต่อไปนะคะ จะพบกับเราได้ที่ไหน รอติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย